ฮัลโหล กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Play ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา thirty august อีกเช่นเคยค่ะ หน้าตาอวตารเราก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสำรองของเรานั่นเองนะคะ ไม่ใช่ตัวหลักนะ อ่าแต่รู้สึกเหมือนตัวสำรองนี่อาจจะปังกว่าตัวหลักก็ได้ซ้ำนะคะ มงสี่ร้อย cash ก็มาชุดร้อยหกสิบ cash ก็มายูนิคอร์นก็มาแบบเลิศๆนะจ๊ะ คือปังเวอร์ตัวหลักฉันยังไม่มีมงสี่ร้อย cash เลยนะเออช่างมันก่อน โอเค วันนี้นะคะเราจะพาไปรับบัตรกาชานะคะแล้วก็จะมาอธิบายเรื่องรายละเอียดต่างๆ ที่กิจกรรม LINE Play เข้ามานะคะ แล้วก็สอนคร่าวๆแล้วกัน เราไม่แน่ใจว่าเราทำคลิปอะไรยังไงไปบ้างหรือยังในช่องนี้นะคะ แต่ว่าช่องเก่าเราเนี่ยเราเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะคะว่าอพอกิจกรรมตัวนี้มาเนี่ยคุณควรจะเล่นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีบอกนะคะว่ากิจกรรมตัวนี้ที่เข้ามาใหม่เนี่ยคือมันมีบางอย่างที่ปรับมาใหม่นะคะ ซึ่งคลิปเก่าเราไม่ได้บอกไว้ แล้วก็คิดว่าหลายๆช่องนะคะคงไม่ได้ทำบอกตัวนี้นะคะ ถ้าไม่สังเกตนะ แต่ว่าพอดีเราสังเกตมาเห็นน่าจะประมาณตั้งแต่เดือนที่แล้วรอบที่แล้วแล้วแหละ ว่าไอ้กิจกรรมตัวนี้มันมันแปลกไปจากเดิมนิดนึงนะคะ โอเคก็จะมาอัปเดตกันเนาะอ่าอันดับแรกนะคะ เราจะไปดูที่กิจกรรมตัวรับบัตรกาชาฟรีก่อนนะคะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ กดไปที่อีเวนต์เนาะแล้วก็เลื่อนลงมานี่จะเจอจะเจอนี่อีเวนต์ตอบแชทใน Square รอบที่สองนะคะ รอบแรกเราไม่ได้ทำนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะเราจะมาดูระยะเวลาก่อนนะคะ ระยะเวลากิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เวลา เก้านาฬิกาของไทยนะคะ อ่ะเขาก็จะบอกว่าโปรดป้อนคำตอบที่ถูกต้องในหน้าต่างแชทของ LINE Park อ่า เขาแบบอ่าตัวละครเนี้ยเขาจะเตรียมของต้อนรับวันฮาโลวีนเอ่อ คือพายฟักทองและอะไรนะคะ หากตอบถูกก็รับบัตรกาชาไปเลยหนึ่งใบนั่นเองนะคะอ่ะ รายละเอียดต่างๆก็ทุกคนก็สามารถเปิดมาดูที่บริเวณนี้ได้นะคะอ่ะถ้าเกิดเรามาหน้านี้นะคะ เราจะกดไปตอนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือเราจะกดไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะ เราจะกดไปตอนนี้เลยนะคะ ถ้ากดไปตอนนี้เลยนะคะ เขาจะพาเรามาที่ LINE Park นั่นเองนะคะ นี่เลยที่เก่าที่ประจำที่กิจกรรมมันชอบให้เราเข้ามานะคะอ่ะหรือจะกดมาที่อัญมณีใช่ไหมแล้วก็กดมาที่ LINE Park ตัวนี้นะ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะคะก็กดมาได้ มันก็มาได้เหมือนกันนะนี่นะทุกคน โอเคนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พิมพ์นะคะ ซึ่งเวลาพิมพ์เนี่ยก็จะต้องเป็นพิมพ์เล็กนะคะ พิมพ์เล็กนะคะเอ่อมันเป็นคำว่า candy นะคะ candy เป็นเป็นเป็นขนมใช่ไหมเราไม่เก่งอังกฤษนะคะ เราขอใช้แปลภาษา อ่ะ มันก็จะเป็นคำว่าขนมนะคะ ก็คือ candy ก็คือ C A N D Y ใช่ไหม ตัว D แหละเนาะ อ่ะแล้วกดส่งไปเลยนะคะ นี่ทุกคน อ่ะเราก็จะได้กล่องของขวัญมาแล้วเราขอโทษ อ่ะมันจะได้กล่องของขวัญมาแล้วนะเหมือนเหมือนกิจกรรมรอบก่อนแหละนะคะ เหมือนกันนะคะ เราก็กดออกมาหน้าบ้านแล้วนะคะ ของขวัญตัวเนี้ยอ่ามันก็จะเด้งมาที่ตู้จดหมายเรานะคะ แล้วก็น่าจะให้รับภายในสองวันนะ นี่นะคะ อ่า นี่ เราก็ต้องเอ่อกดภายใช้ในสองวันนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบบัตรกาชาให้กดฟรีนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราขอไปเช็คกาชาก่อนนะคะว่าเอ่อเรามีกดฟรีอยู่แล้วไหมนะคะ เออในระหว่างนี้ก็จะมีพวกกาชาใหม่ๆเข้ามาด้วยนะทุกคน เอ้ามันเป็นกาชาเพชรเหรอวะนะ ผู้สังเกต เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเค เราก็จะใช้ของที่มันฟรีไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันมันราคาเท่าไหร่นะ เราควรจะใช้ให้มันคุ้มๆนะทุกคน อ๋อ ใช้ไปแล้ว โอเค แล้วจากนั้นก็มาใช้ตัวนี้นะคะ ให้มันคุ้มๆนะ แล้วก็ไปเลย เย้ ได้ของตกแต่งนะคะ ตกแต่งแล้วเหรอ อืม นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรับบัตรใช่ปะเออคลิปนี้มันคงคงจะสั้นไปถ้าเราจบแค่นั้นนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยนะคะ คือช่วงนี้มันจะมีกิจกรรมนะคะรีกินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เป็นกิจกรรมที่โคตรจะแปลกเลยนะคะ อ๋อเดี๋ยวเราเลื่อนมาหาแป๊บนึงมันจมไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มันคือกิจกรรมที่แบบว่าเราเนี่ย ต้อง login นะคะ login เช็คชื่อเนี่ย เอ่อครบ อ่ะมันไม่ขึ้นในนี้แฮะ รู้สึกเหมือนจะไม่ขึ้นนะ เอ เราไม่เห็นกิจกรรมอ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ ลดราคาเหรอ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบอกเลยแล้วกันนะคะ ว่ามันยังไง เพราะว่า เหมือนแต่ก่อนมันน่าจะขึ้นเนี่ย ตอนนี้ไม่ขึ้นนะคะ โอเค กิจกรรมตัวนี้นะคะ มีระยะเวลาร่วมกันสามเดือนนะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือน ถ้าจำไม่ผิดอะตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ อ่ะ ให้เรานะคะ นี่กดตรง quest ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดมาที่ตัวนี้ อ่า สมุดสะสมโบนัสประจำเดือนนะคะ แล้วก็กดดูเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะมีตารางพวกนี้ให้ใช่ไหม ให้เรา login นะคะ นี่นะคะ ก็ให้เรา login นะคะ ให้ครบทุกช่องเลยนะ นี่ จากนี่ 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 ลงมาถึงข้างล่างสุดนะคะ ถ้าเรา login ครบหน้าหนึ่งหน้ากระดานนะคะ รางวัลแรกของของเดือนแรกนะคะ ก็คือเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ เพชร เพชรหนึ่งหมื่นเพชรนะคะ แล้วก็รู้สึกจะเป็นบัตรกาชาส้มสามใบนะ หรืออาจจะไม่ถึงนะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ แต่ว่าถ้าเรา เราเช็คอินแบบนี้อีกอีกทีนะคะ ครบสองเดือนติดนะคะ ก็คือเดือนหน้าเนี่ย เราก็เช็คอีกอีกทีหนึ่ง เราจำของขวัญไม่ได้แฮะ เออเราเดาว่าน่าจะเป็นบัตรกาชาฟ้ามั้ง ประมาณนั้น แล้วก็น่าจะได้อะไรสักอย่างนี่แหละ เราจำเราจำของเดือนสองไม่ได้นะคะ ต้องต้องขอโทษด้วยนะเอ่อทุกคนก็ลองหาข้อมูลดูแล้วกันนะคะ แบบถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะคะ เราจำไม่ได้จริงๆว่าไอเดือนสองนี่มันได้ของอะไรนะ โอเค ทีนี้เสร็จถ้าเราทำแบบนี้อีกนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง แล้วก็สาม เดือนที่สามนะคะ ถ้าเราทำครบเนี่ยเราจะได้มา สิบแคส อ่ะถ้าจำไม่ผิดก็สิบ cash นะคะ แล้วก็บัตรกาชาฟ้าไหม ประมาณนั้นนะทุกคน ก็คือเดือนสามนี้จะได้จุกๆหน่อยนะคะ เดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เดือนสามนี่ของแน่นมากนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราแนะนำให้ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่กอบโกยของเราได้มากๆนะคะ สายฟรีก็ทำได้นะทุกคน ก็แค่แบบเช็คชื่อเข้ามาเช็คชื่อนะคะ ซึ่งไอตัวเช็คชื่อของ LINE Play เนี่ย มันจะมี ยี่สิบห้า วันนะคะ มันมันจะมันไม่ว่าจะกี่เดือนอ่ะ มันก็จะมี ยี่สิบห้า วันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถแบบว่าสมมุติเราไม่ว่างมาเล่นใช่ปะเราก็สามารถแบบว่า วันนี้ฉันไม่เข้าเล่นก็ได้อะไรเงี้ย ไม่เข้ามาทำก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีระยะเวลาตรงเนี้ยที่แบบเราสามารถพลาดไปได้ประมาณ น่าจะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ประมาณนั้นนะ โดยประมาณนะ แล้วแต่เดือน โอเค เออซึ่งอันนี้เราก็เพิ่งสังเกตเห็นนะคะ รู้สึกเหมือนเขาจะมีเวลาบอกเลยนะว่าอ่ะเมื่อกี้เราเพิ่ง login ไปเนี่ย แล้วอีกเวลาเท่าไหร่นะคะ เราถึงจะมาเช็คชื่อได้อีกนะเขาก็บอกว่า ห้า ชั่วโมงจนกว่าจะถึงเวลาสติกเกอร์ครั้งถัดไปนะคะเราก็ตั้งเวลารอไว้เลยก็ได้เนี่ย พอถึงเวลาปุ๊บเราก็กด แล้วถึงเวลาปุ๊บเราก็กดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ไปอีกตัวหนึ่งแล้วเนาะ ทีนี้เสร็จนะ เดี๋ยวจริงๆมันมีกิจกรรมหลายตัวมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแนะนำแค่เท่าที่ เอ่อ ทุกคนควรจะทราบแล้วกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรม เอ่อ เปิดการต่อสู้กับบอสเข้ามาใหม่อีกอีกนะคะ ก็คือหลายๆคนก็เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีการสู้บอสแบบนี้มาเรื่อยๆใช่ไหม ก็จะเป็นไอเทมต่างๆ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ แค่เปลี่ยนของอะ่ะ เหมือนเปลี่ยนแบบอีเวนต์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไรมากนะ ตัวนี้ นะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดลึกนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะ มาต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะ เรามันก็มาบ่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่านานๆก็ถึงจะมาทีเหมือนกันแหละนะ ตัวนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าไปดูกันปะอ่ะกดเข้าไป ตีขี้ขี้เกียจตัดคลิปมากเลยรู้ป่ะ กด skip นะคะข้างบน อ่ะ มาหน้านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันก่อน อ่ะตัวนี้คือคือเขาเรียกว่า ticket นะ ticket เนี่ยจะใช้ในการจ่ายแล้วทอยลูกเต๋านั่นเองนะคะอันนี้เราจะอธิบายคร่าวๆให้ให้ฟังนะคะ เอ่อว่ามันประมาณไหนใช้ยังไงนั่นเองนะคะ จะมาอธิบายให้ฟังนะ อ่ะ เราจะมีอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือหน้าแรกแบบเริ่มเลยนะทุกคน อ่ะทีนี้เสร็จเขาจะจ่ายใช่ปะครั้งแรกมันจะได้แค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ใช้ไปเราจะได้แค่สิบนะ เราจะเหลือแค่สิบนะ อ่ะต่อมานะคะ ก็ เมื่อเราทอยนะคะ หลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยฉันควรไปลงตรงไหน ฉันควรจะทำยังไงใช่ไหมอ่ะก็คือเอ่อแนะนำนะคะ ถ้า เอ่อถ้าช่วงแรกๆนะ ให้ให้เราเออให้เราลงเหรียญนะคะนี่นี่เราวงให้ให้ทุกคน นี่ไอเหรียญพวกเนี้ยเนี่ยเห็นช่องเหรียญพวกนี้ไหม ไอเหรียญพวกนี้เมื่อเราตกนะคะ เราเราจะได้สุ่มได้รับนะคะ ว่าเราจะได้โอ้คูณยี่สิบคูณสิบได้หนึ่งเหรียญได้อะไรเงี้ยมันมันมันสุ่มทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนอ่ะก็ อ่ะเมื่อเราได้เหรียญแล้วนะเราเราไม่ต้องไปหวังช่องอื่นนะทุกคนตอนนี้เราเรายังไม่ต้องหวังช่องอื่น เราไปเอาเหรียญให้ได้ก่อนนะ ไม่งั้นเราจะเล่นอะไรต่อไม่ได้เลยนะทุกคน อ่ะอ่ะพอได้เหรียญอันนี้อันนี้ได้พูดในมุมของคนที่แบบว่าเขามีเงินเหลือๆหรือ อยากจะลองแบบเสี่ยงดวงในภายภาคหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้กิจกรรมตัวนี้มันเสร็จมากเร็วมากขึ้นนะคะอ่ะเมื่อคุณได้เหรียญแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครมีเงินเหลือๆนะอันนี้เราแค่บอกเฉยเมื่อคุณเก็บเหรียญได้แล้วนะคะ ให้คุณพยายามลงช่องพวกนี้นะคะ ช่องพวกนี้เนี่ยมันจะคือของบัฟในกิจกรรมนะคะ กิจกรรมพวกนี้เดี๋ยวเราดูก่อนมันมีโชว์นี้ไหม เหมือนเหมือนจะไม่มีนะของบัฟอยู่ไหน คะแนน ทำไมมันไม่ขึ้นของบัฟอ่ะ ภารกิจ อ๋อนี่ไงบัฟมาตัวนี้ อ๋อนี่ไงทุกคนอ่ากดบัฟตัวนี้ดูได้นะ อ่ามันก็คือสองช่องที่เราวงให้วงวงให้นะคะก็คือถ้าเราสุ่มแล้วเราได้บัฟมานะคะเราก็จะได้ทองอย่างเงี้ยเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทุกคนมันเป็นทางเรื่องที่ดีมากๆนะคะในการที่เราจะมาทำกิจกรรมตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ไอเทมบัฟพวกนี้มานะคะไอเราแบบมันมีโอกาสไม่ยากเลยนะคะที่เราจะได้ของรางวัลเองนะคะ อ่ะเมื่อเราได้บัฟแล้วนะคะ อันนี้ถึงใครใครไม่ได้บัฟก็ไม่เป็นไรนะก็คือเล่นได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าแค่ยากมากๆแค่นั้นเองนะคะโอเคนะคะต่อมานะคะเมื่อคุณได้เหรียญแล้วใช่ปะสิ่งที่คุณทำควรทำต่อไปอ่ะอันนี้เราแนะนำเลยนะเป็นทริคที่แบบว่าเออหลายคนที่เอ้ยฉันเล่นไปทำไมเล่นไปก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมคะเราจะบอกว่าเล่นได้นะทุกคนถ้าขยันนะได้แน่นอนนะแล้วถ้าดวงดีๆด้วยนะโอเคนะคะเราแนะนำให้เล็งจุดนี้ค่ะสมมติ สมมติคุณตกไม้กวาดนะเอางี้ให้คุณเล็งไม้กวาดก่อนเมื่อคุณลงไม้กวาดได้นะคะ เอ่อช่องที่คุ้มที่สุดที่คุณจะลงนะคะเราแนะนำเป็นช่องนี้ค่ะ นี่แนะนำช่องนี้ไม่ก็ช่องนี้นะคะลงช่องเหรียญนะคะ ปุ๊บเมื่อคุณลงไม้กวาดปุ๊บคุณติ๊กช่องเหรียญนะคะจากนั้นคุณก็ทอยลูกเต๋าค่ะ ทอยลูกเต๋านะคะเพื่ออะไรเอาเอาช่องนี้แล้วกันเพื่อมาลงตรงนี้ให้ได้นะคะหรือ เพื่อระหว่างทางเนี้ยก็จะเก็บเหรียญไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วก็มาลงไม้กวาด คือมันจะมีโอกาส drop ช่องพวกนี้เข้าใจไหมคะอ่ามันจะเป็นช่องที่ดีมากๆนะคะก็คือที่เราเล็งไว้เนี่ยก็คือเมื่อเรามีครบสามสิบเหรียญนะคะหรือว่าเรามีเหรียญมาเล่นเนี่ยแนะนำนะคะให้ทุกคนมาลงที่ถ้วยนะคะมันจะทำให้คะแนนทุกคนเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นในนะเพราะว่าไอ้ตรงถ้วยตรงเนี้ยมันมีสูงสุดคือคูณห้านั่นเองนะคะทุกคน โอเคก็จะรู้ทริคกันไปแล้วนะอันนี้เป็นทริคที่แบบว่าเราใช้อยู่ประจำนะคะ อ่าต่อมานะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของถ้วยนั่นเองนะทุกคน อ่าถ้วยตัวนี้นะคะ เนี่ย ถ้วยตัวนี้จะเป็นคูณหนึ่งนั่นเองนะถ้าถ้าเราตกแล้วแลกเหรียญนะคะจะได้คูณหนึ่ง ส่วนตัวนี้จะเป็นคูณสองนะคะถ้าเราตกแล้วแลกเหรียญจะได้คูณสองนะ ส่วนตัวนี้นะคะยิ่งยิ่งสูงนะตัวนี้จะเป็นคูณสามนะคะแต่ว่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวถ้วยที่เราแนะนำเนี่ยมันก็จะมีคูณหนึ่งเอ่อมีคูณอะไรบ้างวะคูณหนึ่งอะแล้วก็คูณสามนะคะแล้วก็มีคูณห้านะคะ อันนี้คืออันนี้คือตรงถ้วยนะมันจะมีคูณหนึ่งคูณสามคูณห้าคูณสองไม่มีนะถ้าจำไม่ผิดใช่คูณสองไม่มีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการเล่นถ้วยด้วยนะคะ วิธีการเล่นถ้วยนะคะก็คือมันจะมีสามถ้วยให้เราเลือกนะคะมันจะมีคูณมันจะมีตัวคูณอยู่มันจะเรียงแบบนี้เดี๋ยวจะวาดภาพให้ดูอ่ะมันจะเรียงมันจะเรียงแบบนี้หนึ่งสองสามใช่ไหม อาจจะประมาณนี้ใช่ไหมอ่า สมมุติอันนี้เป็น คูณห้านะคะ เอ่อ อันนี้เป็นคูณสาม อันนี้เป็นคูณหนึ่งใช่ไหม อ่ะ สมมุติว่า เอ่อ มัน มัน มันครอบแก้วใช่ปะให้เราเล็งนะคะ ให้เราเล็งคูณห้าไว้นั่นเองนะคะ ตอนครอบแก้วนะคะ พอเราครอบปุ๊บ พอ พอแก้วมันเปิดปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราเลือกตรงจุดที่คูณห้ามันตกอยู่นั่นนั่นเองนะคะ มันจะมีโอกาส เอ่อ drop เอ่อ คูณสามแล้วก็คูณห้าสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าใช้ ถ้าใช้เทคนิคนั่นเองนะคะ คือแต่ว่า เอ่อในสมัยแต่ก่อนนะคะ อันนี้ อันนี้เราพูดย้อนกลับไปนะ ในสมัยแต่ก่อนมันจะเป็นทรงนี้ค่ะทุกคน สมมุตินะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองคูณห้าไว้ใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้สูตรเก่านะ อันนี้ทุกคนจะเอาไปใช้ก็ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เอ่อ ตอนที่มันมาใหม่เนี่ย มันปรับแล้วนะคะ มันปรับแก้แล้วนะ ก็คือแต่ก่อนนะคะ มันจะเป็นแบบว่า ให้เรามองคูณห้าไว้ใช่ปะ แล้ว แล้วแก้วมันก็จะจะสลับไปนั่นเองนะทุกคน ก็ให้มองคูณห้าไว้ พอแก้วมันเปิด เอ่อ พอแก้วมันแบบให้เราเลือกแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปสมมติแก้วมันแก้วมันลงตรงนี้เหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะ มันลงที่เดิมใช่ไหม เราห้ามไปกดตรงคูณห้านะ ก็ให้ไปกดเอ่อตรงอื่นนั่นเองนะทุกคน เพราะว่าไอ้ตรงคูณห้าจากที่มันกลายเป็นคูณห้าที่เราเล็งไว้ใช่ปะมันจะกลายเป็นคูณหนึ่งหรือคูณสามแทนทุกคน แต่ว่าส่วนมากจะออกคูณหนึ่งในสมัยแต่ก่อนนะ อ่ะ แต่ตอนนี้มันมันกลับมาเป็นแบบเหมือนปกติแล้ว ถ้าเราเล็งคูณห้าไว้ มันก็จะได้แบบคูณห้าอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจปะแต่ว่าในสมัยก่อนมันจะกลับกันก็คือถ้าเราเล็งคูณห้าไว้มันจะกลายเป็นคูณหนึ่งงงไหมอ่ะนั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ ไม่งงเนาะ อ่ะ เอ่อ มีอะไรอีกบ้างนะ เดี๋ยวดูแป๊บ เอ่อ เอ่อ ตรงนี้นะคะ เลี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ คุกนะคะ คุกเนี่ย คุณจะต้องทอยน่าจะมากกว่าสี่หรือห้านะคะ ขึ้นไปนะคะ คุณถึงจะออกได้นะคะ เหมือนคุณจะเสียตาเดินฟรีนะคะ แต่ถามว่าฟรีมากไหมก็ไม่นะคะ จริงๆมันมีประโยชน์อยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่คุ้มนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือ มันมีภารกิจตรงนี้อยู่นะคะ นี่ มันให้เราลงคุกเนี่ย แล้วมันจะขยายอัปเดตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราลงคุกกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ย เราต้องขยายไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ย ก็จะมีภารกิจให้ลงคุกนะคะ มันก็จะมีภารกิจตัวอื่นด้วยนะ ทุกคนก็ลองอ่านดูนะคะ แล้วก็มี quest นะคะ อ่า quest พวกนี้สำคัญนะคะ เวลาเราได้ quest มานะคะ ให้เราเน้นตัวนี้เป็นหลักนะคะ แล้วก็ใครงบถึงนะคะ ก็จัดเลยค่ะ เอ่อ อย่างเช่น เอ่อ มี มีกาชาเพชรอย่างเงี้ย ให้สุ่มให้ได้ item ชิ้นนี้ใช่ไหมเออ คุณก็ไปทำนะคะ ให้มัน ให้มันได้มาอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่มี cash คุณก็แนะนำก็ให้ ให้รอมันรีอะไรเงี้ย ก็รีไปแล้วก็ไปทำอันอื่นที่มันง่ายๆนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยทำได้อยู่แล้วนะ ทุกคนก็เนี่ย ส่งใจบ้าง นั่งบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็วิธีการตามที่เขาบอกมานะคะ ทุกคนก็ไปทำให้ได้บัตร ticket มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทอยเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลาแล้วกันนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็น buff เนาะ เดี๋ยวขอแวะไปดูหน่อย อ๋อ ดีนะคะ ที่เป็นกาชาเพชร แต่บอกไว้ ไว้ก่อนนะคะ ว่าออกยากค่ะทุกคน ถือว่าออกยากแน่ๆนะคะ เวลามันมีกิจกรรมอะไรแบบนี้มาออกยากมากนะ เราจะทอยไปนะคะ อ้าว เว้นแล้ว เปิดมาก็ลงกับดักเลยนะ เขาบอกว่าทอยสี่หรือสามใช่ไหม เมื่อกี้น่าจะสี่อัพนะ เราทอยได้ห้าแล้ว อ๋อหกนะคะ เราก็เลยออกมา อ่ะ เราได้เหรียญมาแล้วนะคะ เราจะยังไม่ลงนะ อ่ะ บอกว่ายังไม่ลง โอเค ไหนๆมันก็มาแล้วก็ลงเลยแล้วกัน <laughs> โอเคนะคะ เราก็เลือกจำนวนเหรียญที่จะใส่นะคะ เราก็มีสิบเหรียญแล้วก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็กดใช้นะ อ่ะเล็งคูณห้านะเล็งคูณห้า อ่าคูณห้านะจ๊ะคูณห้า อืมอืม มองคูณห้าไว้ด้วยมองคูณห้าไว้ โอเคมันอยู่ฝั่งซ้ายนะ แต่ตอนนี้มันสลับแก้วนะอ่ะลงคูณห้าอ่ะเห็นไหมมันจะได้คูณสามใช่ป่ะคือมันจะมีโอกาสได้คูณสามกับคูณห้าบ่อยนะคะถ้าเราเล็งคูณห้าในช่วงนี้นะโอเคก็ได้คูณสามสิบอ่ะเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะที่เราที่เราบอกไว้นะอ่ะ เกือบเกือบได้ไม่กวาดนะคะ ถอยหนึ่งขอหนึ่งโอ้ได้สี่ โอเคอ่ะไอช่องพวกนี้เนี่ยเออมันจะมี quest ความลับ เพิ่มขึ้นมานะคะ หากส่ง item จากร้าน gift shop นี้เป็นของขวัญให้เพื่อนจะได้รับเหรียญทองสามสิบหกชิ้นนะ ไอตัวนี้มันจะเป็น quest ลับนั่นเองนะทุกคนอันนี้ลดราคาอยู่นี่ เหรียญทองสามหกเหรอ อืม โอเคก็เออน่าจะเป็นตรงช่วงนี้นะนี่ น่าจะเป็นกล่องไอเนี่ยคือถ้าเราตกนะคะมันจะมี quest ลับขึ้นมานะคะก็คือถ้าเราอยู่ช่องใช่ป่ะเราก็สามารถทำ quest ตัวนี้ได้นั่นเองนะทุกคนถ้าใครอยากได้ quest เพิ่มโดยที่ไม่ต้องรอ quest ตัวนี้รีนะคะก็ให้ตกช่องพวกนี้นะคะเพื่อที่จะหา quest ได้นั่นเองนะหา quest เพื่อแบบได้ของได้อะไรนะคะแต่ว่ามันได้ไม่เยอะเท่าไอตัว quest หลักหรอกนะคะไอ quest หลักอยู่ตรงนี้นะมันได้ไม่เยอะเท่านี้หรอกนะคะ โอเคนะคะ เอ่อต่อมาเป็นเรื่องของไอ้นี่อืม เอ่อตัวนี้นะคะตัวนี้นี่ตัวนี้นะคะมันจะมีระยะเวลา cooldown อยู่ใช่ไหม ก็เราจำเวลาคร่าวๆแน่นอนไม่ได้นะแต่เราเดาว่าน่าจะประมาณ อาจจะสิบถึงครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าสามสิบนาทีไหมเราจำเวลาละเอียดไม่ได้นะทุกคนลองจับเวลาดูนะคะว่ารีสิบสิบอันเนี่ยมันเท่าไหร่นะก็คือสมมุตินะสมมุติว่าถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสัก ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะได้สิบอันใช่ปะแล้วเราก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยตอนช่วงนั้นที่เราอยากได้อะ แป๊บนึงนะตอนนั้นที่เราอยากได้ใช่ปะ อืม เขารีวิวสุดเหรอ ใช่ไหม <laughs> เอ่อตอนนั้นที่เราอยากได้นะคะคือ เอ่อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณที่รีวิวสูตรนะคะ <laughs> โอเคเอ่อตอนนั้นที่เราอยากได้เนี่ย เราก็ใช้วิธีนี้นะคะตั้งนาฬิกาปลุกเลยทุกคนอยากได้ใช่ไหมตั้งนาฬิกาปลุกเลยจ้าแล้วก็เอาเอาไอ้ ticket พวกนี้มาหมุนเรื่อยๆนั่นเองทุกคนเนี่ยเนี่ยคือวิธีสายฟรีนะคะที่จะได้ของรางวัลนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ทำตามคลิปตาม trick สูตรที่เราบอกไปนะคะโอเคทีนี้เราจะมาอธิบายเอ่อในเรื่องของตัวนี้นะคะโบนัสนะคะถ้าเราจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะเอ่อช่องโบนัสนะคะถ้าเกิดว่าเราตกไปช่องโบนัสนั่นเองนะคะมันจะมีอะไรแปลกๆให้เรามานั่นเองนะอย่างเช่นใจพิเศษได้ cash บ้างได้เพชรบ้างเอ่อได้ ไม่แน่ใจว่าได้เหรียญไหมแต่น่าจะได้นะคิดว่าแต่แต่ส่วนมากมันน่าจะได้ของที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเกมอะเข้าใจปะมันไม่เกี่ยวกับกระดานพวกเนี้ยแต่มันน่าจะเกี่ยวกับแบบว่าเราได้เพชรได้ใจได้ได้ทองได้ cash มาเข้าใจปะมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับกระดานมากมายนะคะดังนั้นเนี่ยช่องพวกนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องไปตกนะคะแต่ถือเหมือนคิดซะว่ามันมันเหมือนช่องว่างๆที่แบบว่าเราตกแล้วเราปลอดภัยแค่นั้นก็ได้นะคะทุกคนแต่คือถ้าถ้าให้แนะนำก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องไปตกมันนะคะไม่จำเป็นต้องเล็งมันเลยนะไอช่องพวกนี้ไอช่องที่เราวงไว้นะ ต่อมาค่ะจะเป็นช่องเอ่อการ์ดเสี่ยงทายนะคะทุกคน จะเป็นช่องการ์ดเสี่ยงทายนะ ตรงไอ้นี่มีหรือเปล่าไม่รู้นะพอดีมันตัวละครเราบางๆเรามองไม่เห็นโอเคประมาณนี้นะรูปทรงแบบจะประมาณนี้นะการ์ดเสี่ยงทายนะคะ เราเราเราจะแนะนำนะคะว่า อืมจริงๆไม่แนะนำให้ตกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเวลาเราเรามาอยู่การ์ดการ์ดเสี่ยงทายใช่ป่ะทุกคนมันจะมีโอกาสที่เราจะได้ของดีแล้วก็ของไม่ดีนะคะของไม่ดีก็คือสมมุติเราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะอีกก้าวเดียวเราจะข้ามเลยใช่ป่ะเราเราดันได้การ์ด มามาตรงมาตรงมาตรงเอ่อคุกอะเข้าใจป่ะ ตอนแรกคือทุกทุกการข้ามจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะได้ทองมานะทุกคนแต่ถ้าเกิดเราข้ามไม่ได้แล้วเราโดนการ์ดตัวนี้เราจะไม่ได้ทองนะทุกคนเราจะไม่ได้ ticket มากดนะ เข้าใจปะเราจะไม่ได้ ticket มากดพูดผิดเอ่อถ้าผ่านตัวนี้จะได้ห้า ticket นะทุกคนแบบเหมือนเดินได้ฟรีตาหนึ่งอะไรประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยการลงไม้กวาดมันถึงคุ้มไงนั่นแหละโอเค ก็คือ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องลงตัวสุ่มก็ได้นะคะแต่ถามว่า มันมีดีไหมมันมีดีนะคะแต่มันต้องเสี่ยงด้วยการแบบลงคุกนะคะหรือบางทีก็แบบสมมุติเราเดินไปข้างหน้าใช่ปะมันก็จะลากเราแบบเดินถอยหลังลงมาอะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วมันไม่ไปไหนสักทีอ่ะแล้วมันก็แบบเสียตาฟรีอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนั้นนะแต่บางครั้งมันก็ช่วยเราได้นะทุกคนคือมันเหมือนมันเป็นเหมือนแบบเหมือนสุ่มอ่ะเหมือนสุ่มว่าเราจะได้ของดีหรือไม่ดีประมาณนั้นนะคะถ้าดีก็อาจจะดีมากๆนะคะแต่ถ้าแย่ก็อาจจะแย่มากๆนั่นเองซึ่งส่วนตัวเราไม่ค่อยอยากลงนะคะเพราะว่า เอ่อตอนเราติดคุกเนี่ยเราต้องทอยสามครั้งเพื่อที่จะออกมาเลยนะถ้าเกิดว่าเราแบบทอยแบบไม่ผ่านสักทีอะทุกคนเข้าใจปะมันเสียตาเดินฟรีอะมันเสีย ticket ฟรีอะนะคะเราก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะลงเท่าไหร่แต่ไอช่องพวกนี้นะคะมันก็จะมีแบบ drop ticket บ้างนะคะบางทีก็ได้เยอะก็มีนะบางทีก็ได้เป็นสิบยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ย ticket มามุมมาหมุนอะไรเงี้ยนะคะหรือบางทีก็แบบเดิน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 หรือบางทีก็ให้ไปแบบเออไปลงไม้กวาดบ้างอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ไปได้ต่อเนาะก็ถือเป็นข้อดีของมันไปนะอ่ะทีนี้เสร็จเราพูดมาตั้งนานแล้วนะคะ เราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะคะของรางวัลเราก็มากดตัวข้างล่างเลยนะคะนี่กดตัวข้างล่างตัวนี้ นี่ข้างล่างตัวนี้นะคะรางวัลอยู่ตรงนี้นะกดมา นี่นะทุกคนนี่นี่เป็นของรางวัลที่แบบว่าระดับตำนานนะคะถ้าเกิดคุณได้คะแนน top ห้าร้อยนะคะ คุณก็จะได้ของตามนี้เลยเนี่ยเจ็ดชิ้นเนี่ย อันนี้อันนี้รางวัลแบบ top สุดๆเลยนะตัว top เลยเต็งๆเลยได้ทุกอย่างว่ากันเถอะนะคะอันนี้ top หนึ่งพันนะคะก็จะได้ห้าชิ้นนี้นะคะ เอ่อตัวนี้ top สองพันนะคะ ก็จะได้สามชิ้นนั่นเอง เอ่อตัวนี้ top สามพันนะคะได้ได้ชุดขยับมานะคะรอบก่อนกิจกรรมรอบก่อนนี้เราเล่นไม่ทันมั้งถ้าจำไม่ผิดอะแต่ว่าเราได้เราได้ top สามพันคนนะคะตอนนั้น ตัวนี้เราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันโอเคทีนี้เสร็จอันนี้หลักๆนะคะอันนี้คือไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นนะแข่งกับตัวเองนะเนี่ยอันนี้คือถ้าเราเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะเราก็จะได้ของนั่นเองนะคะช่วงแรกๆอะมันไม่ยากหรอกแต่ช่วงหลังๆจนถึง epic เนี่ยยากนะคะกว่าจะมากิจกรรมจะหมดก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่างที่เราบอกค่ะว่าถ้าคุณมี buff เนี่ยคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยก็เลือดตาแทบกระเด็นกันนะต้องต้องต้องขยันนะคะต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะมันถึงจะแบบมันถึงจะมาสุดนี่ได้นะคะเพราะว่าเราเคยแล้วนะคะเราเคยแบบว่าเราไม่มี buff เลยนะคะแล้วก็ เราไม่มี buff ใช่ป่ะเราก็แบบสายฟรีมาตลอดไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะ เราก็มาถึงประมาณเนี้ยแต่ว่าเวลามันหมดก่อนเราอาจจะช้าด้วยอะเราก็เลยไม่ได้ปีกของรอบก่อนนะคะแต่ว่าเราว่าละสายฟรีทำได้ค่ะถ้าใช้วิธีการที่เราแนะนำไปนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า